ต้องกดปะไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง โค้ด assembly ของการบวก 7 segment ให้มันโค้ดเนี้ยมันจะบวกขึ้นไปทีละ1แล้วก็พอบวกถึง 9 เป็น 10ปั๊บก็ทด บิตไปข้างหน้าเรื่อยๆ มี 4 บิต พอบวกครบ 4 บิตเป็น 999 เนี่ย มันก็จะรีกลับมาเป็น 0 0 0 ใหม่ มาดูกันโค้ดก่อน โค้ดแบ่งเป็นอะไรอ่ะ 4 ส่วนย่อยๆ แล้วกัน ส่วนแรกเนี่ยเป็นนี่ประกาศตัวแปร ส่วนแรกนี้เป็นประกาศตัวแปร
แป๊บหนึ่ง
ประกาศตัวแปรปึ๊บปึ๊บปึ๊บจองที่เอาไว้ให้ไอ้พวกตัวแปรเนี่ยนะจองที่เอาไว้ แล้วก็ส่วนนี้คำสั่งนี้ก็คือ move pointer ก็คือเป็นการบอกว่าให้ pointer ตัวเนี้ยไปชี้อยู่ที่ MCC label MCC คืออะไร label MCC คือส่วนที่ 2 ของโปรแกรมส่วนของโปรแกรม คือนี่ส่วนที่เป็นโค้ดเลขตั้งแต่ 0 ถึง 9 แบบ binary นะ นี่ส่วนที่ 2
อันนี้คือเป็น0ถึง9ที่จะโชว์ใน 7 segment เนี่ย
ใช่เป็นท่อน
อย่างที่เนี่ยอันนี้เป็นเลข0เลข1
เป็นท่อน อย่างนี้ แล้วก็นี่ก็คือส่วนของ delay ตัวโปรแกรม delay ก็ต่อมาจะเป็นอีก 2 ส่วนสำคัญก็คือส่วนของการโชว์ 7 segment ทีละตัว โชว์ไล่กันไปแบบบิตนี้ตึ๊กตึ๊กตึ๊กไล่ไปเร็วๆ กับอีกส่วนหนึ่งคือเป็นส่วนของการบวก ส่วนของกระบวนการบวกเลข ให้มันไล่ขึ้นไปทีละ1 1 1ส่วนของการโชว์ก็ใช้วิธี ขั้นแรกเนี่ย เอา move di 0 ที่เป็นตัวที่เราประกาศไว้แล้ว di 0 เข้าไปที่ data bus A ก่อน accumulator A หลังจากนั้นใช้คำสั่ง move c ให้ a รับค่าเป็น at a บวก dptr ซึ่ง a เราตอนแรกมันเป็น 0 ใช่ไหมบวกกับ dptr ก็คือมาดูว่า dptr เราในตำแหน่งที่บวก 0 เนี่ยคืออันไหนก็คืออันแรก ก็แสดงว่าตอนนี้ค่า a เราอะเป็นเลข 0 ที่จะไปโชว์ใน 7 segment คราวนี้ตอนนี้เราได้ a มาแล้วเป็นเลข 0 บรรทัดต่อมา move ที่พอร์ต 0 ในที่นี้เนี่ยให้พอร์ต 0 เนี่ยเป็นพอร์ตที่ควบคุมว่าจะให้บิตไหนของ 7 segment ติด ก็เลยอันนี้เดี๋ยวนะนี่
ให้บิตแรกสุด
ให้บิตเนี่ยบิตเขาเรียกอะไร A 0บิตสุดบิต LSD ติด ก็เลยเป็นอย่างนี้ 0001 ส่วนต่อมา move พอร์ต2พอร์ต2ก็คือส่วนที่ว่าตัวเลขอะไร อย่างอันนี้ตอนแรก A ของเราเนี่ยที่รับมาจาก move C เนี่ยคือเลข0ใช่ไหมแล้วเอาเลข0เนี่ยที่เป็นอะไรอ่ะ เออ นั่นแหละ binary ชุดนั้นอ่ะเข้าไปที่พอร์ต2แล้วให้พอร์ต2ก็ส่งมาที่ 7 segment แล้วก็ใส่ delay เข้าไป อันนี้คือของหลักหน่วย อันนี้คือของหลัก10แล้วก็เปลี่ยนตัวแปร อันนี้เป็นตัวนับของหลักหน่วย ตัวนับของหลัก10ก็เปลี่ยนมาอันนี้ก็เป็นขยับมาให้บิตนี้ติดแทนอะไรอย่างนี้ หลักร้อยอันนี้หลักพัน ส่วนตรงนี้ก็คือตัว delay ที่ให้มันโชว์หลายรอบ คราวนี้เราก็จะมาดูที่ส่วนของโปรแกรมบวก โปรแกรมบวกก็จะแบ่งเป็น บวกหน่วยบวก10บวกของหลักเนี่ย บวกหน่วย10ร้อยพัน4อัน ขั้นแรกก็พอโปรแกรมวนครบ การ move เนี่ยวนครบ1 1 1 1ชุด แล้วก็จะมาดูตรงนี้ เรามันสั่งให้ว่า increment di 0ก็บวกไปอีก1จากนั้นเราจะเอาไอ้ di 0เนี่ยมาเปรียบเทียบ กับ ค่าที่เป็นเลข10เพราะว่า 7 segment เนี่ยมันโชว์ได้ตั้งแต่0ถึง9เพราะนั้นพอเป็นเลข10ปั๊บเนี่ยต้องเกิดการทด เราก็เลยเอาตัวเนี้ยมาตั้งเทียบกันว่า ถ้าเกิดอันนี้เป็น10เมื่อไหร่นะ แล้วมันจะไม่จำแล้ว คือถ้าเกิดมันเป็น2 4 5 6มันก็ยังจำกลับไปที่ FST ก็คือ ตัวโปรแกรมอันหลักที่เอาไว้โชว์ค่าก็จะไปโชว์เรื่อยๆ ก็เนี่ยพออย่างเช่นอ่ะสมมุติอันนี้บวกไปถึง10ไม่มีการจำกลับไปใช่ไหมจะเด้งมาที่บรรทัดนี้ต่อไป เป็นการไอเคลียร์ค่าไอ10เมื่อกี้ให้กลับไปเป็น0เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไอ0เนี้ยกลับไปเริ่มวนใหม่ แล้วก็มาที่บรรทัดนี้ พอไม่มีการจำเรามาบวกหลักต่อไปทดเพิ่มอีก1โปรแกรมก็จะวนซ้ำๆอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆก็คราวนี้จะมาลองโปรแกรมให้ดู กดแล้ววะ
reset แล้ว
present reset F7 นี่ครับโปรแกรมของเราก็จะบวกไปเรื่อยๆ มองเห็นไหมเอ่ยเลขนี่6 7
พอครบ 10 ปุ๊บทด
8 9 10แล้วก็เกิดการทด แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง 9999 มันก็จะรีกลับไปเป็น0ก็เหมือนกับฟังก์ชันเคลียร์นะครับครับ จบแล้ว เฮ้ย มาเอาสวิตช์มาต่อ